อ๋อเมฆเนาะ
อืม
หนาปึ๊ก
แล้วถ้ามัน แดดออกจางๆได้หนึ่งนี่มันลอยไปเลย มันก็สิน้ำอยู่
มีอยู่ว่าอาหารเนาะ เขาขายเครื่องขายแล้วกินน่ะ
อาจจะ มี
นี่ก็เป็นบรรยากาศยามเช้าเนาะทุกคน เป็น เอ่อบรรยากาศของเมืองท่าปางทองเนาะบ่าวจันเดินทางมาฮอดเมืองท่าปางทองแขวงสะหวันนะเขตเนาะมาหาสหาย มาหาเสี่ยวเนาะเนี่ยกำลังขับรถอยู่เนาะเนี่ย ตอนนี้พวกเรากำลังจะไปตลาดเนาะไปเบิ่งอาหารไปซื้อแนวกินเนาะ ไปกิน อาหารเช้าว่าซั่นซะ
ส่วนหลายเขาข้ามพิษนี่มีแต่ตอนเช้าแหละ ช่วยๆน่ะก็เริ่มเมื่อไปแล้ว
ใส่ทางเขานี่วะ โอ้ บ่ได้เก็บที่จ้ะ สบายดีทุกคน สบายดีเป็นทางการเนาะตอนนี้บ่าวจันอยู่ที่ เมืองท่าปางทองแขวงสะหวันนะเขตเนาะบ่าวจันเดินทางมา หา เสี่ยวเนาะหาสหายแล้วก็ต่างมาเที่ยวเลยทุกคน มาเที่ยวมาลิ้นเลยเนาะตอนนี้บ่าวจันก็จะเข้าไปตลาด เข้าไปเบิ่งตลาดอันบ้านเพิ่นเนาะตลาดยามเช้าเนาะว่ามีหยังแหน่ ไปเบิ่งแนวกินนำทุกคนเลย ว่าสิได้หยังเป็นอาหารเช้าเนาะไปไปเบิ่งบรรยากาศกันเลย
มาเด้อมาเด้อต่อเด้อต่อเด้อ มีต่อมีกบมีเขียดเด้อ
อ๋อปลาเข็งเนี่ยเนาะ
ปลาดุกปลากอ เด้อมาเมยทางนี้เขียดโม่
ทำไทยไปดู
ข้าวหาพัน
ปลาดุกนาบ่นะ
แม่
เออ ปลาดุกนา
มานี่ยายเออเฮาเราบ่ได้เห็นหมูลงตลาด ปลาเด้อ
มีเขียดนะ
อ้าวนี่แม่นั่ง เขียดโม่
มีต่ออีก
ต่อเด้อมาเด้อมาเด้อซื้อเด้อ
แม่อิหยังอะนะ
อันนี้ขี่กระบองอ้อยไผ่
โอ
กระตก้อันนี้ จับ
กระบองอ้อยไฟเนาะ
จับไปเบิ่นเบิ่ง
เออ ก็เดี๋ยวนี้อยู่นะกินสิเนาะ
ให้มันเข้ากล่องบ่บ่แม่นเด้อ
<laughs> บ่ฮู้ <laughs> เลยเลยขอเบิ่งแหน่
เออ เข้ากล่องเลย บ่เป็นหยังถามโลด
<laughs>
ยังเฮ็ดบ่
แม่นหยังอะเห็ด
เฮ็ดดินเฮ็ดแมงหนึ่งไว้
เออนึ่งไว้เนาะ
ยังไงเรามาค้ายังมีผู้อยาก
วันนี้เราก็แม่อะไรกิน
อ้าวมีไก่อีกเชียวกินไก่บ่
ว่าว่าขายฉันเปล่า
หมดเท่านี้บ่
คนตกมัน
เจ้าก็ถามอยู่ว่ามีคนอยากลง
คนในเมืองนี่บ่สิเอามาขาย
อ่า แถว บ้านใกล้เคียง
บ้านใกล้เคียงเนาะ
กันแม่น
เจ้าบ่ได้เก็บติอั่น ค่ามาขายบ่นี่
ก็เก็บ
เก็บเก็บค่าพื้นที่นะ
อิงตาม เก็บ
กินหยังวะเรา
เก็บอิงตามขายได้ คันขายได้เก็บขายบ่ได้ก็มีนโยบายมันก็ ของกินสุก
มากินสุก กินหยังล่ะเราสิกินหยังล่ะ ให้เสือกซื้อขนมนะ ขนม อันเท่าไหร่ กล่องละห้า กล่องเท่าไหร่ขนมเนี่ย ห้าพัน ซื้อขนมมา
ซื้อขนมไปฝากน้อง
ฝากน้องละ
บ่ได้เฮ็ดหยังเฮากับ
อ่ะนั่นแหละ เท่าไหร่สิบพันบาท อ๋อแล้วกูก็ได้ ยังคือเก่านะญาติกันจ่ายนะ
ก็ลูกเห็นมันงงๆ
แม่นหยังอันนี้
ของกินสุกมี
แม่นหยังนี่ เอาแม่เสี่ยว
อ่อมไก่
ไก่นะแนวมึงมักนะ
อ่อมไก่แล้วก็ลาบหมูเจียวมะเขือ
อ่อมไก่โอ้ข้าวปุ้นเนาะ
ใส่ผักหวานใส่อัน แข้งมะเขือบานเฮา
เอานี่เป็นหยัง ห้าพันบาทห้าพันขาย
เอาออมไก่
ขายได้แต่สิบพันได้ลูก
สิบพันบาท
แม่น
เออเอาสิบพันก่อน
ห้าพันบ่ได้แล้วเดี๋ยวนี้
บ่จะเอาเงินกูก็ได้นะ
ได้หนึ่งเมนูแล้วยามมื้อเช้า
อ๋อมีข้าวปุ้นน้ำกะทิเนาะ ปุ้นน้ำกะทินะมัน
หอนหอยมื่นกับเบิดแล้ว
อันนั้นปิ้ง
ถ้าบ่ถือขอโทษเลยว่ายังอีลูกให้แม่
เท่าไร
เอาอีกแล้วประสาทเลย
นี่ทุกคนใส่รถเลาะขายก็มีเนาะ
ไม่ได้เฮอมีรู้
มีปิ้งไก่ลาดเด้อปิ้งไก่ลาดไก่ลาดไก่ลาดแล้วก็หมูหมูลาดเด้อ
เอ่อปิ้งเนาะปิ้งไก่เนาะ หลายเลย โดยโดย
ปิ้งไก่
ขายปิ้งได้ไหนนะ
ปิ้งอ่ะสิบพันมีสิบมีห้า
อืม ปิ้งหมูวะ
ปิ้งหมูหมูแมนปิ้งหมูแล้วก็
ตัวนี้บะ ปิ้งเท่าไรเนี่ยปิ้ง
อันนี้สิบพันตัวนี้ตัวนี้หาปิ้งหมูปิ้งเป็ด
เออ
ปิ้งปิ้งไก่
ห้ามัดบ่
สิบ
สิบมัดมีแต่ตัวเดียวนี้
แมน สิบพันคือกันเนี่ย นี่ปิ้งไก่ลาดนี่อย่างละสิบ
เออ
อ่าปิ้งหมูนี่สิบคือกัน ลาดสดดูได้นี่ หมูกับหมูลาดบ้านเฮา
โดยโดย
อันนี้เส้นแห้งเนาะ เส้นแห้ง เส้นแห้งปิ้งเอาอันนั้น
นะเอานี่ ปิ้งหนึ่ง
มีสมหมูมีแจวเนาะ
โดย มีไข่หนึ่งเนาะขายได้ไข่เนี่ย ไป
สองพัน
เอาจังหน่วยห้าหน่วยวะ ห้าหน่วยเนาะ อันนี้เดี๋ยวสะ ขาย
สองพัน
ขายสองพันคือกัน
ปิ้งไก่ ไก่
เอาไข่ห้าหน่วย นี่ก็เป็นบรรยากาศยามเช้าของตลาดเมืองท่าปางทองเนาะทุกคน เอ่อทางตลาดนี่จะมีจะมีแต่ตอนเช้าเนาะที่ว่ามาขายอาหาร ช่วงบ่ายไปแลงก็บ่มีแล้วเนาะจะมีแต่ร้านขายเครื่อง เครื่องใช้เสื้อผ้าเนาะ อันนี้ก็ว่าง่ายๆเป็นตลาดเช้าเลยเนาะ ตลาดเช้าตลาดเช้าของของเมือง ทุกเช้าจะมีคนที่เขามาขายแนวกินหรือว่าเขาไปหาอาหารหาสัตว์ จากธรรมชาติมาได้ก็เอามาขายก็เป็นปลาเป็น ต้อเป็นสัตว์ป่า ตามทุ่งไร่ทุ่งนาเนาะ ไปหาได้หยังก็เอามาวางขายเนาะ ในตลาด
เอาหยังก็บ่เอาจะไปเฮ็ดปิโป้ ยังค่ะ ยังไม่หมดค่ะ เอาอีกถึงเมื่อไร เอาเลยแล้วสิบพันที่ขายต่อ
อ่ะตอนนี้ก็บ่าวจันก็จะได้เลาะออกแล้วเนาะทุกคนเนาะก็ได้แนวกิน สองสามอย่างเนาะ
เอออันนั้นแหละจังหวะ
ตลาดนี่ก็เพิ่นส่วนหลายเพิ่นจะขายแต่ยามเช้าเนาะทุกคน
บักทั่วนี่
อยากขัวผักบกมื้อนี้นะ
กบมีเขียดมีหอยนะเจ้า
แนวกินเนาะ
มีนะ
ได้ ปิ้งไก่
ปิ้งไก่นะปิ้งไก่ตัวนี้ปิ้งไก่เอื้อยซื้อเนาะ
ปิ้งไก่ซื้อซื้อให้
เอื้อยมาซื้อแล้วเฮาเอาเมื่อแต่เป็นไก่ยังดิบอยู่นะทุกคนเนาะ
อืมเป็นปิ้งไก่ร้านเนาะ
เอือบเรียบร้อยแต่ว่ายังบ่ได้ปิ้งนะตัวนี้ แล้วก็มี ปิ้งปิ้งปิ้งหมู
ปิ้งหมู แล้วก็ อ่อมไก่เนาะ
มี มีอ่อม
ของโปรดเราเอง
ก็มีไข่
แล้วก็มีไข่นึ่งเนาะ
ไข่ไข่ปรุงนะทุกคนเนาะไข่ปรุงแล้วเอามานึ่ง
มีไข่นึ่ง แล้วก็ขนม
มีขนม มีขนมอีก สองกล่องเนาะว่าจันซื้อขนมนะ
ของหวานเนาะ
อืม
คือของกินเรามื้อนี้เนาะ
ก็ได้เป็นอาหารตอนเช้าของเราก็สิมีประมาณนี้นะทุกคนเนาะกินแล้วก็ถ้าฝนบ่ตกก็เดี๋ยวเราจะ
ตอนนี้เนาะ
อ่าไป ไปไปลิ้นเนาะทุกคนเนาะไปลิ้นบ่อนอีหยังเจ้า
อ่าเขื่อนเซกือ
เขื่อนเขื่อนเซกือเขื่อนเซ
เขื่อนเซกือกับเขื่อนเซสาลาลอง
เซซาลาลองเนาะ
อืม
เดี๋ยว กินข้าวแล้วก็ถ้าฝนบ่ตกแล้วพวกเราก็จะไปเนาะเอาทุกคนนี่ก็เป็นบรรยากาศยามเช้าเนาะที่ว่าบ่าวจันได้มาเลาะตลาดมาซื้อแนวกินเนาะทุกคนเนาะอ่าเดี๋ยวบ่าวจันก็จะได้กลับเมือเฮือนแล้วเนาะ ก็สำหรับคลิปนี้คลิปนี้ก็ขอฝากไว้แต่เพียงเท่านี้เนาะ ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้บ่าวจันด้วยเด้อ